สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งในความเชื่อของไทยนะครับ ก็คือเรื่องวัตถุมงคล แล้วก็สีประจำวันเกิดเอ่อตามหลักโหราศาสตร์ไทยเลย ข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็รวบรวมความเชื่อมโยงพวกนี้ไว้ เราอยากจะมาสำรวจกันดูว่า เอ๊ะ ความเชื่อนี้มันผูกของมงคล สีสัน เข้ากับวันเกิดแต่ละวันยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นเรื่องที่อยู่ในวัฒนธรรมไทยเรามานานนะคะ การเอาหลักโหราศาสตร์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่ว่าจะผ่านวัตถุ ผ่านสี ก็เหมือนเป็นวิธีเสริมสิริมงคล หรือบางทีก็ป้องกันสิ่งไม่ดีตามความเชื่อของแต่ละคนไปนะคะ ซึ่งแต่ละวันก็จะมีเอ่อรายละเอียดที่น่าสนใจต่างกันไปเลย
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่วันแรกเลย วันอาทิตย์นะครับ คนเกิดวันนี้เนี่ยพระประจำวันคือปางถวายเนตร
ค่ะ ปางถวายเนตร
ครับ เป็นปางที่พระพุทธเจ้าท่านยืนเออทอดพระเนตรต้นโพ วัตถุมงคลที่แนะนำกันก็มักจะเป็นพระปางนี้ หรือบางทีก็เป็นปางเปิดโลกไปเลย
อืม ค่ะ
เขาเชื่อว่าช่วยเรื่องอำนาจบารมี ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับธาตุไฟประจำวันนี้นะครับ ส่วนสีมงคลถ้าจะใช้กับวัตถุก็จะเป็นสีแดงหรือไม่ก็สีทอง
โอ้ แดงทอง
ใช่ครับ เน้นเรื่องพลังอำนาจ ความรุ่งโรจน์
การเชื่อมโยงกับธาตุไฟนี่ชัดเจนมากเลยนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็คือวันของพระอาทิตย์ พลังงานจะร้อนแรง การใช้สีแดงสีทองก็เลยเชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังตรงนี้ เสริมอำนาจบารมีความโดดเด่นให้คนวันอาทิตย์ค่ะ
ครับผม ถัดมาวันจันทร์ อันนี้ก็จะต่างออกไป พระประจำวันคือปางห้ามญาติ
ค่ะ ปางห้ามญาติ
เป็นตอนที่พระพุทธเจ้าท่านห้ามพระญาติทะเลาะกัน ก็จะสื่อถึงความสงบ วัตถุมงคลก็เลยมักจะเป็นปางนี้ หรือบางทีก็เป็นปางมารวิชัย ที่เน้นความสงบเย็นเหมือนกัน
อืม เน้นความสงบ
สัญลักษณ์ของวันจันทร์เขาว่าจะเด่นเรื่องเมตตามหาเสน่ห์แล้วก็เป็นธาตุดิน สีมงคลก็จะนุ่มลงมาหน่อย เป็นสีเหลือง สีขาว หรือสีเงิน
อ๋อ ค่ะ โทนอ่อนลง
ครับ เชื่อว่าเสริมเสน่ห์ความบริสุทธิ์
จะเห็นว่าต่างจากวันอาทิตย์ชัดเลยนะคะ จากพลังอำนาจร้อนแรงก็มาเป็นความนุ่มนวลของวันจันทร์ พลังธาตุดินก็จะให้ความรู้สึกมั่นคง เย็นๆหน่อย สอดคล้องกับเรื่องเมตตาเสน่ห์ที่สะท้อนผ่านพระปางห้ามญาติแล้วก็สีที่ใช้ค่ะ
ครับ มาถึงวันอังคาร วันนี้เพราะประจำวันคือปางไสยญาติหรือพระนอน
พระนอนใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าในแง่วัตถุมงคลเนี่ย นอกจากปางไสยญาติแล้ว บางทีก็แนะนำเป็นพระที่สื่อถึงความกล้าหาญ อย่างเช่น พระพิฆเนศปางปราบมาร
อ๋อ มีแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ เพราะวันอังคารถูกโยงกับเรื่องความกล้า ความมุมานะ เป็นธาตุลม สีมงคลก็เลยเป็นสีชมพู หรือไม่ก็สีแดงสดไปเลย สะท้อนความเข้มแข็ง การต่อสู้
อืม วันอังคารนี้ตามโหราศาสตร์ก็เป็นวันของดาวอังคารนะคะ ซึ่งมักจะเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้ การลงมือทำ ความมุ่งมั่น วัตถุมงคล สีที่เลือกก็เลยสะท้อนคุณสมบัติตรงนี้ คือเสริมกำลังใจให้กล้าให้มุ่งมั่นค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงวันพุธ อันนี้มีความพิเศษหน่อย คือต้องแบ่งเป็นกลางวันกับกลางคืน
ใช่ค่ะ ต้องแบ่ง
เริ่มที่พุธกลางวันก่อน พระประจำวันคือปางอุ้มบาท
ปางอุ้มบาท
ครับ สื่อถึงการออกบิณฑบาต วัตถุมงคลก็จะเป็นปางนี้ หรือไม่ก็เป็นพระที่เกี่ยวกับการค้าขาย ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเขาว่าเป็นธาตุน้ำ สีมงคลก็เลยเป็นสีเขียวครับ สัญลักษณ์ของการเติบโต ความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ สีเขียวชัดเจนเรื่องความสมบูรณ์
ส่วนพุธกลางคืน หรือที่บางทีเรียกว่าวันราหูเนี่ย
วันราหูใช่ค่ะ
ตามตำราพระประจำวันจริง ๆ คือปางป่าเลไลยักษ์ที่มีช้างลิงถวายของ
อืม
แต่ในทางปฏิบัติเลยนะครับ วัตถุมงคลที่นิยมมากๆสำหรับคนเกิดพุธกลางคืน ก็คือพระราหูอมจันทร์
อันนี้นิยมมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เชื่อว่าช่วยป้องกันภัย ป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ หรือถ้าไม่บูชาราหู ก็อาจจะเป็นพระปางป่าเลไลยักษ์ตามตำราก็ได้
ค่ะค่ะ
สัญลักษณ์คือการคุ้มครอง อันนี้เป็นธาตุลม สีมงคลก็จะเป็นโทนเข้มๆหน่อย สีดำ สีเทา หรือสีคราม
สีโทนลึกลับหน่อยนะคะ
ครับ เชื่อว่าเกี่ยวกับการปกป้องอำนาจลึกลับ
การแบ่งพุธกลางวันกลางคืนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ แล้วการที่คนเกิดกลางคืนนิยมบูชาพระราหูเนี่ย ก็สะท้อนความเชื่อเรื่องปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอิทธิพลมืดต่างๆ ซึ่งก็เป็นที่นิยมมากในกลุ่มคนที่อยากได้การคุ้มครองเป็นพิเศษ
ครับผม ไปต่อกันที่วันพฤหัสบดี วันนี้พระประจำวันคือปางสมาธิ
ปางสมาธิค่ะ
ปางแห่งปัญญา การตรัสรู้เลย วัตถุมงคลก็เลยเน้นไปที่ปางนี้ หรืออาจจะเป็นวัตถุมงคลอื่นที่เกี่ยวกับสติปัญญา เช่น พระพิฆเนศปางประทานพร
อ๋อ เชื่อมโยงกับปัญญา
ใช่ครับ สัญลักษณ์คือความรู้ สติปัญญา ครูบาอาจารย์ สีมงคลก็จะเป็นสีเหลืองอ่อน สีส้ม หรือสีทอง สื่อถึงความรุ่งเรืองทางปัญญา
ถูกต้องเลยค่ะ ในวัฒนธรรมไทยเราวันพฤหัสถือเป็นวันครูอยู่แล้ว การเชื่อมโยงกับเรื่องปัญญา ความรู้ การเรียนการสอนนี่ชัดเจนมาก ทั้งพระปางสมาธิ ทั้งสีที่ใช้ ก็สะท้อนความสว่างทางปัญญา ความสำเร็จด้านการศึกษาค่ะ
ครับ ต่อกันเลย วันศุกร์ วันนี้พระประจำวันคือปางรำพึง
ปางรำพึง
ครับ เป็นปางที่พระพุทธเจ้าท่านพิจารณาธรรม วัตถุมงคลก็คือปางนี้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับศิลปะ ความรัก ความงาม อย่างเช่น พระแม่ลักษมี
อืม เกี่ยวกับความสุขความงาม
ใช่ครับ สัญลักษณ์คือความสุข ความสมหวัง แล้วก็เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ สีมงคลก็เลยเป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีเขียวอ่อน
โทนสวยงามสบายตา
ๆ ครับ สื่อถึงความสง่างาม ความรัก ความสุขสมหวัง
ซึ่งก็สอดคล้องกับอิทธิพลของดาวศุกร์ตามโหราศาสตร์เลยนะคะ ที่เป็นตัวแทนของความงาม ศิลปะ ความรัก ความสุข วัตถุมงคลกับสีก็เลยถูกเลือกมาเพื่อเสริมพลังด้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับผม มาถึงวันสุดท้ายวันเสาร์ พระประจำวันคือปางนาคปรก
ปางนาคปรกค่ะ มีพญานาค
ใช่ครับ มีพญานาคแผ่พังพลานปกป้องพระพุทธเจ้า วัตถุมงคลหลักก็เลยเป็นปางนี้เลย สัญลักษณ์คือความมั่นคง ความอดทน หนักแน่น สีมงคลก็จะเป็นสีดำ สีม่วง หรือสีน้ำเงินเข้มๆหน่อย
สีโทนขรึมขรึมหนักแน่น
ครับ เชื่อมโยงกับความมั่นคง การปกป้องคุ้มครอง
ภาพพญานาคปกป้องพระพุทธเจ้านี่สื่อถึงการคุ้มครองความอดทนได้ดีมากเลยนะคะ ซึ่งก็เข้ากันกับลักษณะที่เชื่อว่าเชื่อมโยงกับพลังของดาวเสาร์คือความหนักแน่น มั่นคง แล้วก็การปกป้องจากภัยอันตรายต่างๆ ค่ะ
ครับพอฟังมาทั้งหมดนี่ก็จะเห็นว่าแต่ละวันเกิดตามความเชื่อนี้เนี่ยเขาก็มีพลังงานเฉพาะตัว มีพระประจำวัน มีวัตถุมงคล มีสีที่ต่างกันไปหมดเลย เออแล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายในภาพรวมยังไงบ้างครับ
คือสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือระบบความเชื่อนี้มันเหมือนสร้างเป็นกรอบแนวทางให้คนนะคะ สามารถเชื่อมโยงความต้องการของตัวเอง เข้ากับสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เข้าใจกันได้ อย่างเช่น ถ้าอยากเสริมเสน่ห์ก็จะนึกถึงแนวทางของวันจันทร์ใช่ไหมคะ ถ้าอยากได้ปัญญาก็ไปทางวันพฤหัส หรือถ้าต้องการการคุ้มครองก็จะมีวันเสาร์หรือพุธกลางคืนเป็นตัวแทน มันคือการจับคู่กันระหว่างความปรารถนาส่วนตัว กับสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ ศาสนาที่ผสมผสานกันอย่างเอ่อละเอียดอ่อนเลยนะคะ ทั้งปางพระ ทั้งเทพ ทั้งสี ทั้งธาตุต่างๆ
ครับ เป็นการสำรวจความเชื่อที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็สะท้อนวิธีคิดการปรับใช้ความเชื่อในชีวิตประจำวันของคนไทยได้ดีจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอฝากให้ลองคิดตามกันดูนิดนึงนะคะว่านอกเหนือจากเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแล้วเนี่ย การที่เราเข้าใจความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมแบบนี้เอ่ออาจจะทำให้เรามองเห็นหรือว่าชื่นชมรายละเอียดต่างๆ ในงานศิลปะ สัญลักษณ์ หรือสิ่งต่างๆ รอบตัวเราในชีวิตประจำวันได้ลึกซึ้งขึ้นก็ได้นะคะ ลองสังเกตดูก็ได้ค่ะว่า สีสันหรือว่ารูปเคารพต่างๆ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย บางทีมันอาจจะมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องวันเกิดแบบนี้ซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ